วันนี้มาแชร์เทคนิคหนึ่งนะครับ เป็นเทคนิคส่วนตัวเลยที่ผมใช้เป็นประจำ แล้วก็แนะนำลูกค้าเป็นประจำเลยนะครับ ก็คือว่าเป็นเทคนิคการเสริมธาตุนั่นเองนะครับ กรณีที่เราอยากจะไปท่องเที่ยวเดินทางเนี่ยนะครับ เราจะสามารถใช้เทคนิคนี้ในการเสริมธาตุได้ด้วยนะ ยกตัวอย่างเช่นว่าอย่างตัวผมเนี่ยผมเป็นคนชอบธาตุน้ำนะครับ เราอาจจะเลือกสถานที่ท่องเที่ยวที่เกี่ยวข้องกับน้ำเป็นต้นนะครับ หรือชอบธาตุไม้ก็เลือกสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับไม้ก็ได้ด้วยเป็นต้นนะครับ หรือเราสามารถเลือกตามฤดูก็ได้อย่างเช่น ตอนนี้เป็นช่วงมกรานะครับ ก็ถือเป็นฤดูหนาวนั่นเองนะครับ ถือเป็นฤดูธาตุน้ำนะครับ เราก็อาจจะเลือกช่วงนี้เลือกเดินทางพักผ่อนในช่วงนี้นะครับ เหมาะสำหรับหลายๆคนที่อยากจะพักผ่อนหรือพาทีมงานเนี่ยไป outing พักผ่อนไปทำกิจกรรมต่างจังหวัดต่างประเทศกันอย่างนี้ก็สามารถทำได้นะครับ อย่างเราเริ่มอยู่ที่ญี่ปุ่นในช่วงฤดูนี้เป็นฤดูหนาวนะครับ เราก็มาเที่ยวในเมืองที่มีหิมะเยอะๆ หิมะก็เป็นธาตุน้ำอย่างเงี้ยจากการที่เราเดินผ่านได้รับพลังงานน้ำสำหรับคนที่ชอบเสริมธาตุน้ำก็จะได้รับพลังตรงนี้เป็นพิเศษนั่นเอง กลับไปก็ไปรับโชคลาภไปทำงานไป แข่งขันกับคนอื่นก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากขึ้นนั่นเองนะครับ ก็เป็นเทคนิคหนึ่งที่ลองเอาไปใช้ดูใครชอบธาตุไหนก็เลือกสถานที่เที่ยวที่เกี่ยวข้องกับธาตุหรือฤดูที่เกี่ยวข้องกับธาตุที่เราต้องการในช่วงนั้นก็จะดีมากๆเลยครับ